สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อถักอีกตัวหนึ่งค่ะ พอดีเห็นแบบของเสื้อเนี่ยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ทีนี้ว่าคอเขาทำเป็นคอย้วยเนาะคอย้วยด้วยลายดอกง่ายๆ แขนยาว แต่ว่าเขาจะแต่งขอบชายนะคะ ตัวดอกก็ไม่ได้เยอะเนาะทำดอกจากตัวลงมา 1 2 3 4 จากไหลลงมานี่5ดอกค่ะ 5 ดอกนะทำคอย้วยนิดนึงบุภาเห็นแบบแล้วสวยดีค่ะพอดีได้จากของเขามา เดี๋ยวตัวนี้ไม่มีแพทเทิร์นนะคะ แต่บุภาจะมาสอน ทำดอกค่ะทำดอกให้หน่อยหนึ่งนะวิธีทำดอกอันนี้ต่อดอก แต่ตรงชายท่านผู้ชมก็น่าจะทำได้นะ ตรงชายตรงระบายนะคะ ของเขาเนี่ยผ่าหน้าติดกระดุมนะคะ ทำผ่าหน้าติดกระดุม เสื้อตัวนี้นะ แต่ว่าทำออกมาคอย้วยสวยมากเลยค่ะ ทีนี้ ก็อยากได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักดอกกันค่ะ ตัวนี้ของบุภาถักดอกมาแล้วนะคะ ตัวอย่างเนาะอันนี้ใช้ไหมซัมเมอร์เบอร์ 20 ค่ะ เบอร์ 20 แต่ว่าที่บุภาแปลงแบบของเขาคือตรงนี้นะคะ ที่แปลงแบบตรงกลางตรงนี้ แต่ของเขาเนี่ยทำหลักเลยเนาะ บุภาแปลงแบบเขานิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักดอกกันค่ะ เข็มบุภาใช้เข็ม เบอร์ 0.95 นะคะ แบบหนึ่ง โทรศัพท์โฟกัส จะไปโฟกัสด้านหลัง เข็มเบอร์ 0.95 mm ค่ะ แล้วก็เป็นเบอร์ 7 นะคะ เป็นเบอร์ 7 เบอร์ 7 เบอร์นี้ เข็มส่วนไหมจะเป็นไหมซัมเมอร์เบอร์ 20 ของวีนัสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักดอกกันค่ะ อันนี้ถักดอกต่อดอกกันเนาะ เป็นคอแหลม เป็นคอเหมือนคอแหลมค่ะ เพราะว่าเราทำคอย้วยเนาะ แต่ว่าเน้นเอาแบบมาให้ดูกันค่ะ ขึ้นต้นได้ 6 โซ่ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมทำตามแบบนะคะ ก็ขึ้นหลักเลยนะ แต่อันนี้ของผาบุภาจะทำขอบตรงนี้นิดนึงค่ะทำขอบนะ เนี่ยค่ะ ด้วยตัว x นะ แต่ท่านผู้ชมจะขึ้นหลักเลยก็ได้ค่ะ 8 หลัก แต่อันนี้บุภาทำขอบมันนิดนึง ใช้10ทำตัว x 16 ครั้ง 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ค่ะ16แล้วก็มาทำหลัก อันนี้3 4 5 6อันแรกนี้ใช้6หลักนะคะ6หลักเว้น1ช่องค่ะ เราจะให้ได้หลักทั้งหมดเนี่ยค่ะ8หลักนะ8ช่อง8หลักนะคะ1 2 3เว้น3นะเว้น3แล้วก็เว้น1แต่ถ้าท่านผู้ชมไม่ทำขอบแบบนี้ตัว X นะคะก็ทำหลักแล้วก็เว้น3โซ่ได้เลยค่ะ อันนั้นตามแบบนะอันนี้บุภาแปลงแบบเขานิดนึง แต่อย่างอื่นเหมือนกันหมดค่ะ ยกเว้นจุดเริ่ม อันนี้ให้ได้8หลักนะคะ เว้น3โซ่1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้ปัก บนโซ่นะคะปักบนโซ่ให้มันอยู่8หลักนะคะ8หลัก นะคะ แล้วก็มาทำกลีบ พอมาทำกลีบค่ะ เลื่อนเข้ามานิดนึง3โซ่อันนี้บุภาใช้5หลักนะ ต้องการให้กลีบมันหนานิดนึง พันหัวเข็ม1ครั้ง5หลักลงในแต่ละ ช่องนะ5นะคะแล้วก็เว้น3โซ่ นี่ค่ะทำวนไป แต่เสื้อตัวนี้สวยตรงคอย้วย คอย้วยนะคะ บุผาว่ามันสวยเลยแหละ น่าทำ ถ้าชอบตัวไหนเสื้อก็จะเสร็จเร็วหน่อย <laughs> แต่ตอนนี้ถักคามือหลายตัวมากเลยค่ะ อาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ได้มาลง ปลายปีต้นปีภารกิจเยอะนิดนึง ก็อย่าเพิ่งทิ้งกันนะคะ <laughs> ผู้ติดตามก็หายอยู่ เพราะไม่ได้ลงคลิปนะ บางทีคลิปอาจจะพอถักเป็นแล้วอาจจะไปดูเองอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้บุภาก็เผื่อ หลายคนที่มาวิธีทำดอกเงี้ยค่ะ บางทีเราอ่าน เราเห็นแต่แบบเสื้อเงี้ยค่ะ เอ๊ะมันดอกมันทำยังไง มันต้องใช้กี่โซ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็ ตรงนี้มันจะไม่ได้นะ แต่พอทำไปพอต่อก็จะเป็นค่ะ ดูเป็น ประมาณว่าเอาแบบเสื้อมาให้ดูกัน แบบเสื้อใหม่ๆ ก็มีค้ากันไปกับที่ถักเสร็จแล้วใส่ให้ดูอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ห้าหลักนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง จะดูไวนิดนึงนะ มันซ้ำๆกันอยู่ เว้น3โซ่ แต่ไหมตอนถักนี่มันจะไม่ค่อยสวยนะคะ ต้องประมาณตอนรีดเนาะ ถึงจะสวย ยังไม่ได้ลองไหมสหสินค่ะ แต่ สหสินนะมันจะแพงหน่อย ไม่แน่ใจว่าไหมมันจะเนื้อสวยกว่าไหม เห็นหลายท่านที่เขาถักเขาใช้ไหมสหสินกัน แต่บุผาเนี่ยหาซื้อไม่ได้นะ มีแต่ไอเนี่ย มีแต่วีนัสที่พอมีร้าน คือตั้งหัวเสงแล้วก็ ร้านแถวบาง หนองแขมค่ะ ที่ซื้อนะ มีแค่2ร้านที่รู้จัก ที่อยู่ใกล้ ไหมสหสินอาจจะต้องซื้อผ่าน Lazada อะไรเงี้ยค่ะ แต่ไหมวีนัสบุผาว่ามันก็สี เดี๋ยวนี้เขาก็ทำสีมาโอเคอยู่นะ สีสวยๆเยอะอยู่ แต่ถักก็จะใช้ประมาณเบอร์ 20 มันใหญ่หน่อย เบอร์ 16 มันเล็ก อันนี้ก็ชนรอบแล้วนะคะ ลายบุผาจะแปลงแบบเขานิดนึงนะ <laughs> จะแปลงแบบเขานิดนึง เพราะว่าดอกมันเล็กอะค่ะ ก็เลยเพิ่มรอบ ออกไปอีก เพื่อจะได้เสื้อเสร็จไวประมาณนั้น อันนี้เราก็ใช้5หลักแล้วก็รวบทีเดียวนะคะ เราถักนะคะ แล้วก็รวบ แล้วก็1 2 3 4 5ใช้5โซ่ค่ะ1 2 3 4 5อันนี้กีบมันบุพาใช้แค่2รอบนะคะแต่ตามแบบก็น่าจะ2รอบนะพอดี แบบเรามองไม่ค่อย อันนี้เท่าไหร่แต่พอมองได้อยู่ พอดีถ่ายเข้ามา บุภามีทำคอเสื้อคอย้อยๆอีกตัวหนึ่งก็ใส่สวยนะคะเสื้อคอย้วยนะ เราต่อดอกขึ้นไปให้เป็นประมาณ คอแหลมอะคอแหลมนะแล้วก็ทำขอบให้เป็นคอย้วย ถักให้มันถี่ๆลายให้มันถี่ๆหน่อยมันก็จะย้วย นี่นะคะ อันนี้ถักวนรอบ ถ้าท่านไหนที่ถักเก่งแล้วก็ อาจจะ ไม่มาดูนะแต่ว่า ก็มาดูแบบเสื้อของบุภาก็ได้ค่ะแบบเสื้อที่เอามานะ ถูกใจลายไหนแบบไหนก็มาดูวิธีถัก ดอกนิดนึง ว่ามันทำยังไง ขึ้นต้นยังไง ส่วนใหญ่คลิปบุภาก็จะสอน ทำดอกนะจะทำยังไม่เสร็จค่ะยังไม่เสร็จ ไม่ได้ตัดต่อเป็นคลิปรวม ไหมของวีนัสเขาจะ มีขาวขุ่นนะคะขาวขุ่นกับขาวใสนะ อันนี้ของบุภานี่ขาวใส บางทีในร้านถ้าไฟเหลืองๆหน่อยอ่ะ บุภามีซื้อมา พอขาวขุ่นๆหน่อยค่ะพอเราซัก <laughs> มันเหมือนเสื้อหมองอ่ะ บุภาก็เลยสีขาวใสนี่ จะดีกว่านะ ดูสีดีๆนะคะเวลาไปซื้อไหมวีนัสอ่ะ มีขาวสองขาวนะ ขาวครีมกับขาวใส แต่บางอันใช้ ครีมมันก็สวยนะแต่ว่ามันต้องไป คู่กับสีแล้วแต่เราชอบ นี่ใช้5โซ่นะคะ แต่ตามแบบน่าจะเป็นไหม summer นะบุภาว่าน่าจะเป็นไหม summer แต่แบบเขานะเขาถักสวยสวยเนาะแบบเขาถักสวย ถ้าใครถักขายตัวหนึ่งก็หลายพันอยู่นะคะ มันกว่าจะได้เนาะ รอบ เดี๋ยวแล้วก็บุภาจะทำถ้าตามแบบนะคะพอถึงตรงนี้เขาก็ทำรอบสุดท้ายเลยแต่ของบุภาเนี่ย ทำเพิ่มมา ทำเพิ่มโซ่มาอีกรอบหนึ่งค่ะเพื่อให้ดอกมันใหญ่นิดนึง ใช้5โซ่รอบเลยค่ะ อันนี้ทำเพิ่มขึ้นมา1รอบนะคะ ใช้1รอบสิ2รอบนะ ทำเพิ่มมา2รอบ5โซ่นะคะรอบเลย อันนี้ต้องการโชว์ดอกให้มัน เน้นๆ คือประมาณดอกจะได้ใหญ่หน่อย เพราะถ้าทำแขนยาวเนี่ยมันจะใช้เวลาถักนานอยู่ ถ้าดอกใหญ่ก็ถักน้อยหน่อย แล้วได้ใส่เสื้อไว อันนี้ตรงมุมนะ2โซ่แล้วก็ทำ เดี๋ยวไปอีกรอบหนึ่งนะคะอีกรอบหนึ่ง ก่อนทำมุม ไวนิดนึงนะคะ5โซ่รอบค่ะ บุปผาทำขึ้นมา2รอบค่ะก่อนจะทำมุมนะ เอา3เลยก็ได้2โซ่แล้วตรงนี้ก็พันหัวเข็มจะได้ทำมุม ตรงมุมนะคะก็ขึ้นไป5โซ่ แล้วก็ ทำหลัก4หลัก อันนี้เราแยกทำมุม บุปผาเอา8โซ่นะมุมนะ เอา8โซ่4หลักแล้วก็5โซ่ อันนี้1 2ห่วง 1 2แล้วก็ทำมุมค่ะ ต่อ4มุมจะง่ายหน่อยเนาะ อันนี้ใช้8โซ่ หลุด เดี๋ยวอีก2มุมบุภาจะไปต่อให้ดูนะคะ 4ตรงทำคอเราจะทำแบบต่อแบบ ครึ่งดอกก็ได้นะคะต่อแบบครึ่งดอกนะ อันนี้เดี๋ยวบุภาต่อให้ดูก่อน เพราะว่าไอ้ตรงที่เป็นคอแหลมอะค่ะเพราะมันมีปกที่มันย้วยๆอยู่ หรือไม่ก็เราจะทำเป็นเหมือนตาข่ายมาก็ได้ตรงที่จะทำคอแหลมขึ้นมานะคะ ถ้าเราไม่ทำแบบครึ่งดอกนะ อันนี้ตะกี้ต่อเราก็ใช้4โซ่นะคะเราไปต่อ พอจะต่อเราก็ใช้2โซ่เพราะตะกี้เราใช้5โซ่ใช่ไหมคะเราใช้2นะคะ2โซ่ พอเกี่ยวตรงนี้เสร็จเราก็มาทำกลีบเลยค่ะ นี่นะ อันนี้4ตรงนี้มันเชื่อมต่อกันแล้วใช่ไหมคะเราก็มาต่อ เราก็ทำรอบให้ ทำต่อให้เสร็จ จนชนรอบค่ะ ฝั่งที่เป็นตัวอย่างอันนั้นบุผารีดแล้วนะคะ รีดแล้วมันก็จะ ยืดมานิดนึง ฝั่งนี้ก็มันก็จะดูดอกเล็กๆหน่อย ชนรอบ ตัดใหม่แล้วก็ซ่อนใหม่ นี่นะคะ ตรงคอนี้ก็ตรงคอบุผาจะเว้น2ดอกบุผาถักมาอีกดอกหนึ่ง ก็ตรงคอเนี่ยค่ะเว้นเหมือนคอ ตรงคอนะอาจจะลงมาลึกหน่อยอันนี้นะคะตรงทับคอนะแต่นี้เราต้องทำเป็นคอแหลมนะคอแหลม คอแหลมค่ะ อันนี้ลักษณะต่อดอกกันอย่างนี้ ทำต่อลงมานะคะ ช่วงที่เราต่อเนี่ยค่ะต่อดอกขึ้นไปเนี่ย1 2ดอกใช่ไหมคะตรงจากตรงอกตรงกลางคอเนี่ยนะ มันไหว ตรงกลางคอนะคะเนี่ยเราต่อขึ้นไป2ดอก ประมาณ2ดอกเกือบ2 3ดอกนะ2ดอกแล้วแต่ไหล่แต่บางคนนะ อีกดอกหนึ่งเนี่ยก็ต้องเป็นบ่าก็ได้ค่ะบ่ากับด้านหลังนะเห็นไหมแนวด้านหลังเนี่ยค่ะมาชนกับดอกตรงกลาง มันก็จะประมาณ2ดอกครึ่ง2ดอกครึ่งนะก็อยู่ที่ว่าเรามาทาบกับคอเราว่ามันลึกแค่ไหน ลึกแค่ไหนนะคะเพราะตรงที่มัน ช่วงที่เราจะทำคอแหลมเนี่ยค่ะเราทำเป็นตาข่ายอย่างนี้ออกมาก็ได้เป็นขอบนะเพราะตรงปกเนี่ยมันจะปิด ตรงปกนะคะมันจะปิด ตรงปกนะตรงลาย นะคะตรงลายที่เขาทำออกมาเนี่ยนะตรงที่ทำย้อยๆนะคะ เนี่ย ถักออกมาก็ทำขอบหน่อยหนึ่งทำขอบหน่อยหนึ่งเหมือนตัวอย่างนี้ค่ะ เหมือนอย่างนี้ก็ได้เนี่ยนะ ตรงคอเนี่ยทำแบบนี้นะคะตรงคอนะ เนี่ยตรงคอมันก็จะได้ย้วยพอดีเพราะว่าตรงนี้มันบานออกนะคะมันบานออกเนี่ยนะ ตรงบานออกเนี่ยค่ะ สวยอยู่นะอันนี้เขาก็ทำสาบนิดเดียวแล้วก็ติดกระดุม จะติดกระดุมหลอกหรือไม่ติดกระดุมก็ได้ แต่ว่าติดกระดุมก็สวยนะ แขนยาวเสื้อตัวไม่ยาวมากนะเสื้อตัวไม่ยาว เนี่ยค่ะเห็นแล้วสวยมากเลย พอดีเห็นแล้วว่าโอ้อยากถักเลย แต่ว่าถ้าเอาของตามแบบ นะคะตรงกลางนี่เห็นไหมก็สวยอยู่นะตามแบบของเขานะ ตามแบบจะเอาแบบตามของเขาก็ได้ค่ะพอเราถักห่วงวงกลมเสร็จก็ขึ้นหลักเลย แล้วก็ถักออกมาแต่ของเขาตรงขอบเนี่ยค่ะของเขาพอรอบสุดท้าย พอรอบสุดท้ายเสร็จใช่ไหมคะก็ไปอีกรอบหนึ่งก็ทำมุมเลยก็ได้ อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะถ้าขยันถักเนาะอันนี้บุปผา เอาดอกใหญ่ๆจะได้ถัก เสร็จไวๆประมาณนั้น เนี่ยค่ะก็มาฝากท่านผู้ชมสวยนะเสื้อตัวเนี้ยแนะนำให้ถักเลยค่ะ แนะนำให้ถักเลยจะเอาสีไหนก็ได้นะแต่สีขาวสวยสุดเนาะดูสวยมากเลยค่ะก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ